สวัสดีครับทุกท่านครับ ตามสัญญานะครับ วันนี้พามาเทรดอัตราแลกเปลี่ยน ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 บาทนะครับ เรามาดูกันว่าในระบบของ Futures นะครับ มีการเทรดอัตราแลกเปลี่ยนกันอย่างไรบ้าง ในการเทรดอัตราแลกเปลี่ยนนั้นใช้รหัส USD ก็คือ US ดอลลาร์ M คือสิ้นสุดเดือนมิถุนาแล้วก็ 20 ก็คือปี 2020 นะครับ เรามาดู รายละเอียดของตัวนี้กันนิดหน่อยว่า มันปิดมันเปิดกันยังไง วันพรุ่งนี้ตลาดเปิดนะครับ หลังจากที่ปิดมาได้หลายวันแล้ว ก็จะได้เล่นกันสักทีนะครับ ปิดไปเมื่อวันก่อน 32 บาท 33 สตางค์ อัตรานี้เนี่ยมันเป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับอัตราที่เกิดขึ้นจริงใน การแลกเปลี่ยนจริงๆ หรือไม่ เรามาเช็ค Google ดูนะครับ Google ดูอัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง ดอลลาร์สหรัฐกับไทยบาท มันก็อยู่ที่ 32 บาท 40 สตางค์ ใกล้เคียงไหมครับใกล้เคียงกัน และใน 1 วันมีการเป็นยังไงครับขึ้นลงค่อนข้างที่จะ เป็นนี้ครับ ค่าเงินบาท มันลดลงนี่แปลว่าแข็งขึ้นนะครับ เราหมายว่าเราใช้เงินบาทน้อยลงในการแลก1ดอลลาร์ แต่ว่าก็อ่อนลงที่ปลายตลาดถ้ามาดูกับการเล่น Futures กราฟเป็นยังไงครับเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือในตอนแรกเนี่ย มันก็จะค่อนข้างอ่อนลง ค่อนข้างอ่อนลงในตอนแรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปเด้งขึ้นที่ปลายตลาดครับ โอเค ลักษณะของการเทรดก็คล้ายกับการซื้อขายในแต่ละวันของอัตราแลกเปลี่ยนจริงๆ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันว่า อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง สมมุติว่าใน 1 เดือน มันเป็นยังไงครับ 1 เดือน อยู่ที่ 33 บาทนี่นะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว 33 บาท ก็คือใช้เงินบาทตั้ง 33 บาทแลก1ดอลลาร์สหรัฐ เสร็จแล้วเงินบาทก็แข็งขึ้น แข็งขึ้น แข็งขึ้น แข็งขึ้นนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ 32 บาท 50 แล้ว 32 บาท 37 นะครับ แล้วก็ 32 บาท 40 ขยับลงมาต่ำสุด 32 บาท 30 ครับ แล้วก็ขึ้นไป 32 บาท 49 แบบนี้นะครับใน 1 เดือนที่ผ่านมาแพงหรือไม่แพงดู 1 ปีสิ1 ปีนี่เลยครับ เราเคยมีอัตราแลกเปลี่ยนที่29 บาท จุดกว่าๆเห็นไหมครับ เห็นแวบๆไหมครับ 29 บาทนิดหน่อยนะแถวๆนั้นนะครับต่ำกว่า 30 บาท แล้วก็เด้งขึ้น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  ค่าเงินบาทก็อ่อนลงอ่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ก็ 30 ยอดตรงนี้ประมาณ 33 บาทกว่าหน่อยๆ แล้วก็แข็งขึ้น 5 ปีเป็นไงครับ ค่าเงินบาทตอนนี้ก็กลางๆนะครับเมื่อก่อนนี้เคยอ่อนไปเยอะเลยเห็นไหมนี่ตรงนี้ 36 ยอดนี้เท่าไหร่ 35 ประมาณ 5 ปีเป็นประมาณนี้ถ้ามันแข็งเท่าไหร่ 30 นะครับแข็งเท่าไหร่ 30.74 30 มันก็จะมีกรอบของมัน อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันไม่เหมือนกับสินทรัพย์ตัวอื่น เนื่องจากว่ามันมีผลจริงๆกับระบบเศรษฐกิจ นั่นก็คือถ้ามันแข็งเกินไปเนี่ยปัญหาจะเกิดกับ sector ส่งออก เพราะว่าเราส่งออกไปแล้วเนี่ยเราได้เงินบาทกลับมาน้อย แต่จะดีกับ sector นำเข้า พวกน้ำมันพวกอะไรเงี้ยนำเข้ามานี่โอ้สบายนะครับถูกลงเยอะเลย แต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนเกินไป จะดีกับ sector ส่งออก แต่จะเสียกับ sector นำเข้า เพราะว่านำเข้ามานี่ก็โคตรแพงเลยนะครับทุกอย่างนะครับ แต่กลไกในการที่จะปรับตัวของมันเนี่ย ก็เกิดจาก balance of payment น้องๆเรียน balance of payment หรือยังครับ balance of payment หรือ BOP นะครับ ก็คือ เงินที่ไหลเข้ากับเงินที่ไหลออกดูว่าไหนสุทธิ ถ้าเงินไหลเข้าสุทธิ ค่าเงินบาทก็จะแข็ง ถ้าเงินไหลออกสุทธิ ค่าเงินบาทก็จะอ่อน ฉะนั้นเราต้องมาเก็งกันว่า เงินจะไหลเข้าหรือเงินจะไหลออก เงินไหลเข้ามาจากทางไหนบ้าง เงินไหลเข้าหนึ่ง นำเข้าน้อยลง จ่ายเงิน ให้คนอื่นน้อยลง แต่ได้เงินจากการส่งออกเพิ่มขึ้น คือดุลการค้าเนาะ มีคนมาเที่ยวกับเรานะครับ เยอะขึ้นเราไปเที่ยวเมืองนอกน้อยลงอันนี้ก็ดุลบริการเนาะ มีเงินโอนนะครับ แล้วก็มี interest payment เข้ามา แล้วก็มีเงินลงทุนที่สำคัญคือเงินลงทุน ทั้งที่เป็น เงินลงทุนในธุรกิจจริง ๆ กับเงินลงทุนทางด้านการเงินทางด้านกองทุนต่างๆ เงินวิ่งเข้ามันต้องแลกเงินบาทก่อน เพื่อจะมาใช้จ่ายในประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ demand for ไทยบาทก็จะสูง แต่ supply ของเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาของเราเนี่ยมันก็ต้องแพงขึ้น แพงขึ้นก็สะท้อนที่ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามถ้าเงินไหลออก เราไม่อยากได้เงินบาทแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องเอาเงินบาทไปแลกเพื่อเป็นสกุลเงินอื่น เพื่อจะจ่ายค่าสินค้าบ้าง เพื่อจะไปเที่ยวเมืองนอกบ้าง เพื่อโอนเงินไปต่างประเทศบ้าง เพื่อจ่ายดอกเบี้ยที่ชำระเขาบ้าง เพื่อจะทำอะไรสารพัดที่เงินจะต้องออกไป หรือแม้แต่ไปลงทุนที่ยังต่างประเทศ ก็เชื่อหรือเปล่าครับช่วงหลังมานี่คนไทยไปลงทุนต่างประเทศมากกว่าคนต่างประเทศมาลงทุนเมืองไทยนะ โอ้เป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ แต่ก็เป็นแบบนั้น ดังนั้นแล้วถ้าเราต้องการที่จะให้มีเงินต่างประเทศแบบนี้ต้องเอาเงินบาทไปแลกเขาเราก็เงินบาทฉันเอาไปเลยเอาไปเลยนะครับเท่าไหร่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเงินบาทก็จะต้อง อ่อนลงก็คือใช้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้ดอลลาร์มา1ดอลลาร์ นั่นก็คือเงินบาทเนี่ยมันก็ปรับไปปรับมาปรับไปปรับมาแต่จะเห็นว่ากรอบของมันอยู่ที่ 30จนถึงประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่36 ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ระหว่างเนี้ยสามารถที่จะเล่นได้ อย่างวันหนึ่งวันหนึ่งนี่มันวิ่งประมาณเท่าไหร่ลองมาดูกันนะวันหนึ่งวันหนึ่งวันสุดท้ายนะวิ่งที่ 32.41 นี่คือ high low มาที่ 32.30 นี่ไม่มากนะครับ เพียงแค่ 11 จุด 11 จุดนี่จุดละ เท่าไหร่เอ่ย จุดหนึ่งเนี่ยครับจุดหนึ่งเนี่ยคือ100 บาท บาทหนึ่งคือ1,000 บาท สมมุติว่า 31 บาทเป็น 32 บาท ถ้าอย่างเงี้ยจะได้1,000 บาท เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งเนี่ยจุดหนึ่ง อันนี้พูดง่ายๆว่า อันนี้คือ100อันนี้คือ100อันนี้คือ10อันนี้ก็จุดอันนี้ก็ติ๊กนะครับ100เรียกจุดนะอันนี้10นี่เรียกติ๊ก ก็เรียกว่าจุดละ100นะครับติ๊กละ10 บาท ถ้า1บาทเป๊ะๆจาก31ไป32เนี่ยได้1,000ต่อ1ตัว1ตัว นะครับมีเงินประกันอยู่ตอนนี้800 บาท เงินประกันนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้มันประมาณ800 บาทส่วนเราซื้อ2ตัวก็ 1,600นะครับ10ตัวก็ 8,000นะครับ100ตัวเท่าไหร่ครับ100ตัวก็ 80,000แต่ถ้ามันวิ่ง1บาท31บาทไปถึง32เรามี100ตัวก็คูณเข้าไปครับ พันหมื่นแสนโอ้ท่านกลายเป็นมหาเศรษฐี กำไรถึง 100,000 บาท แต่ถ้าพลิกผันไปอีกด้านหนึ่งท่านก็เจ๊ง 100,000 บาทเช่นกัน <laughs> นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนครับ มันเร็วไหม ในตลาด TFEX ในตลาดของ Futures ที่เราเทรดกันอยู่วันนี้มันไม่เร็วครับมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มัน วันหนึ่งก็เคลื่อนไหวกันประมาณที่เห็นนะครับ10กว่าจุด20จุด30จุดเต็มที่นะครับแล้วก็ซื้อกันทีเล็กๆน้อยๆนะครับ บางคนก็อยากจะเริ่มเล่น Futures นะครับผมก็แนะนำว่าเล่นดอลลาร์ก็ดีนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หนึ่งก็คือ มันเป็นไปตามทฤษฎี เป็นไปตามทฤษฎีคือเงินไหลเข้าเงินไหลออกถ้าเงินไหลออกเป็นไงครับ เงินจะต้องอ่อนเงินไหลเข้าเงินจะต้องแข็งมันง่ายมากที่จะดูนะครับถ้าเป็นไปตามทฤษฎีแบบนี้ อันที่สองก็คือ เราซื้อได้ทีละหน่วยเล็กๆหนึ่งตัวเนี่ยก็คือแค่800 บาทไม่ได้ใช้เงินมาก และเสียได้เสียกันก็ทีละ10 บาทเนี่ยครับตอนต่อติ๊กเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งตัวผ่านไป1ติ๊กก็10 บาทนะเพราะฉะนั้นเล่นได้เสียกัน เป็นการปรับใจให้นิ่งเป็นการปรับใจให้คุ้นเคยกับ TFEX และที่อันที่มันดีข้อ3ก็คือมันช้า มันไม่วิ่งปูดเดียวจาก 32 บาทเหลือ 29 บาทอะไรเงี้ยไม่มีนะใน 1 วันมัน 32 บาทเต็มที่วันนี้ก็ 32.00 สมมติหรือ 31 บาทปิ่มๆอย่างนี้มันไม่วิ่งปูดเดียวถึง 29 แล้วมันก็ไม่วิ่งปื๊ดเดียวขึ้นถึง 35 มันอยู่ในกรอบของมัน ซึ่ง control อยู่กับตลาดภายนอกนะเพราะตลาดภายนอกเป็น manage float นะฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในความดูแลของแบงก์ชาติ เพราะฉะนั้นเขาจับตาดูอยู่ ไม่แข็งเกินไป เพราะว่าจะทำให้ sector ของการส่งออกแย่และไม่อ่อนเกินไปทำให้ sector ของการนำเข้าแย่ มันมีการปรับอยู่ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วดอลลาร์สหรัฐเนี่ยได้กำไรกันค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันช้า ถ้ามาเทียบกับตัว Index Futures หรือว่าทองคำทองคำนี่คนเรื่องเลยนะฮะทองคำนี่คือวิ่งวิ่งปูดวิ่งปาดวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีเหตุผลเลย แต่ USD นี่มีเหตุผลสุดๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเล่นนะครับ Futures ให้เริ่มที่ USD ที่มาดูว่าซีรีส์ของ USD น่ะมีอะไรบ้าง มีแค่ M กับ U นะครับ มีแค่ 2 ซีรีส์ เพราะฉะนั้นไม่มีซีรีส์ Z แต่ก็ยังดีกว่าทองที่มีซีรีส์เดียว ตอนนี้ก็ทองมีแค่ซีรีส์ M ทองนี่มีซีรีส์ M นี่มันแย่ตรงไหนมันผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นทองเลยนะ แต่ว่าเอาจะพูดอธิบายให้ฟัง Gold M 20เนี่ยมันมีซีรีส์เดียวคือ M เพราะงั้นก็คือไม่แทงขึ้นก็แทงลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนไฮโลเลยนะครับ แต่ถ้า USD อ่ะ M 20อ่ะถ้าเกิดว่า M แทงขึ้นอ่ะแล้ว USD U 20อ่ะแทงลงแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะ hedging ไว้ได้พูดง่ายๆคือป้องกันความเสี่ยงไว้ได้ ดังนั้นแล้วมาเล่น 2 ขาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปค่อยมาสอนกันเรื่องว่า hedging ยังไงถึงจะปลอดภัยนะครับก็ค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมันต้องเสี่ยงเอาข้างใดข้างหนึ่ง แทงข้างใดข้างหนึ่งจบไปเลย แต่ดอลลาร์ถ้าไม่แน่ใจก็เล่นมันไว้ทั้งสองขานะครับ ถ้าเล่นมันไว้ทั้งสองขา พอเล่นไว้ทั้งสองขาเสร็จปุ๊บขาหนึ่งขึ้นก็ได้กำไรไป ขาหนึ่งลงก็ขาดทุนไป สุดท้ายก็ไม่ขาดทุนไม่ขึ้นไม่ลง เพราะฉะนั้นมัน hedging ได้ มันก็ดีสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่อ่ะทีนี้มาดูกันต่อไปว่าเมื่อมี 2 ซีรีส์แบบนี้แล้วจะเล่นซีรีส์ไหน เรามาดูว่า volume เท่าไหร่นะครับ volume ของ M เนี่ย 12,863 ค่อนข้างจะเล่นกันเยอะนะครับมี Open Interest อยู่ 20,000 เกือบ 22,000นะเพราะฉะนั้น liquidity สูงมากทีนี้ในส่วนของ U มีเท่าไหร่ ในส่วนของ U นะครับ มีอยู่เห็นไหมครับ volume มันต่างกันเยอะเลย volume มันต่างกันเยอะ มันมีแค่ 136 นะครับ Open Interest อยู่ 2,511 พูดง่ายๆว่า Bid Offer มันจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ smooth เห็นไหมครับ มันไม่ smooth มันแข็ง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 เพราะว่า Bid Offer นะมันน้อยมาก คือ Liquidity ต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเขาก็เลยเล่น USDM กันนะเพราะว่า Liquidity เยอะกว่านะครับ ตั้ง bid ตั้ง offer กันได้เยอะกว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมองนะครับ มองว่า M เนี่ยเป็นอัตราแลกเปลี่ยนในระยะสั้น ในขณะที่ U เป็นอัตราแลกเปลี่ยนในระยะยาว เมื่อมันผ่าน M ไปคือมันผ่านมิถุนาไปปุ๊บ เดี๋ยว U มันก็ active ขึ้นมา U active ขึ้นมาก็จะเยอะเหมือน M นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมี Z มาให้เล่นเป็นเดือนธันวา ซึ่ง Z ก็จะเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับ U ในปัจจุบันนี้ มันก็จะมาเป็นคู่อย่างนี้นะครับ M ก็คู่กับ U U ก็คู่กับ Z แต่ไงผมก็เชียร์ครับ เชียร์ให้ทุกท่านเนี่ยลอง future เริ่มแรกเนี่ยที่ USD ก่อนๆนะครับ อย่างที่ผมว่าเลย มันช้า มันได้เสียกันทีละไม่มาก มันทำ hedging ได้ และมันก็เป็นไปตามทฤษฎี นักเศรษฐศาสตร์ทุกท่านควรที่จะมาลองวิชากันใน futures ในเรื่องของ USD แต่ไม่ได้ไปเล่น Forex กันนอกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ผมเชียร์ให้เล่นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยผ่านสตรีมมิ่งตัวนี้ เพราะว่ามันมีอัตราอ้างอิงจริง ๆ นั่นก็คือเห็นไหมครับ มันอัตราอ้างอิงจริง ๆ ก็คือ pre-settle ตรงนี้นะครับ32บาท42มันมาจากไหนนะมันอ้างอิงตาม Google จริง ๆ เห็นไหมครับ32บาท40 เพราะฉะนั้นก็คือท่านก็จะเห็นว่ามันโกงกันไม่ได้ อันนี้นี่คือปลอดภัยนะครับแล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งผมจะพูดให้ฟังเลย ถ้ามันแข็งเกินไป เช่นถึง 30 บาท ตามทฤษฎีแล้วมันมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลง พูดง่ายๆว่าจุดวกกลับของมันเนี่ยมีอยู่จริงตามทฤษฎีและเป็นจริงตามทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นใครลองเอาไว้ตอน 30 บาทตอนนี้รวยนะครับรวยเละเลย แล้วมันก็มีจุดวกกลับในทางทฤษฎีและปฏิบัติ เมื่อมันอ่อนค่าลง เช่นเมื่อ 36 บาท 36 บาท มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะวกกลับ เพราะฉะนั้นจุดวกกลับพยากรณ์ได้ เป็นไปตามทฤษฎีเลยทฤษฎีตัวนี้อาจจะต้องรอเรียนถึงปริญญาโทนะครับ แต่ว่าผมเคยเรียนมาครั้งหนึ่งตอนเรียนปริญญาโท ผมจำได้แม่นเลย และมันทำให้เป็นเงินเป็นทอง เพราะว่าเมื่อแข็งถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะอ่อนลง และเมื่ออ่อนลงถึงจุดจุดหนึ่งก็จะเป็นไปได้สูงที่จะแข็งขึ้นนะครับ เราก็รอถึงจุดจุดนั้น แล้วก็ทำการซื้อขายณจุดวกกลับ มันก็จะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาทันทีครับ ผมจึงเชียร์ครับ อัตราแลกเปลี่ยน ลองดูนะครับ อันนี้ผมเชียร์จริงๆ ให้ลองดูจากตรงนี้ครับ แล้วค่อยมาพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป วันนี้ สวัสดีครับ